โพธิรักษ์ โพธิกิจ ชีวิตนี้เนื่องด้วยผู้อื่น ตอนที่หนึ่ง สรีระร่างกายของมนุษย์เป็นสิ่งประเสริฐ เป็นเหมือนอุปกรณ์อันวิเศษที่เราสามารถนำไปใช้บำเพ็ญประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ตามพุทธพจน์ พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ จึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ในการดูแลรักษาร่างกาย สรีระขันธ์ รวมถึงอาการ สามสิบสอง ให้มีสภาพคงอยู่ ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ พ่อครูบอกเสมอว่า ท่านจะพยายามมีอายุให้ยาวถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปี อย่างมีสุขภาพดี เป็นสัตวสิกชน หรือผู้ที่มีอายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป ที่ยังคงใช้ร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณได้เป็นอย่างดี ในการสืบสานศาสนา เผยแพร่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้กับมวลมนุษยชาติ ได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
ที่ภาคเพียรออกกำลังกายก็เพราะว่า ทุกวันนี้เนี่ย อาตมาเองอาตมาไม่ใช่เด็ก เด็กนี่มันจะ มันได้ออกกำลังกายอยู่เสมอๆอยู่เป็นธรรมชาติแม้แต่หนุ่มสาว มันก็ออกกำลังกายอยู่เป็นธรรมดาธรรมชาติอยู่เยอะ ทีนี้พอเป็นเป็นผู้ที่อยู่ในวัยทำงาน งานการจะทำให้คน อยู่กับงานท่าเดียว หรือว่าอยู่ในอิริยาบถจำกัด เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อส่วนสรีระต่างๆนานาการเคลื่อนไหวต่างๆก็ถูกจำกัดลง อย่างแท้จริง และอายุมากเข้าก็ ความ ดีดดิ้นความ ที่จะต้องทำอะไรอะไรมันเป็นฐานะฐานะผู้ใหญ่แล้ว มันจะไปกระเจิดกระจ้าอะไรต่างๆนานามาแสดงอะไรออกไป มันมันก็มันก็ไม่เหมาะสมอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะงั้นเราก็หาวิธี ก็หาวิธีเพิ่มเติมจึงเห็นความสำคัญที่เราจะต้องออกให้เพิ่ม แล้วอย่างอาตมานี่ยิ่งทำงาน อยู่ในอิริยาบถจำกัด นั่งส่วนใหญ่ คิดเขียนแล้วก็จะมีอะไรอะไรพวกนี้ก็อยู่ในอิริยาบถซ้ำๆจำกัด มันก็ ทำให้ อิริยาบถอื่นๆที่กว้าง ที่แตกต่างที่ทั่วถึงทั้งสรีระในการที่จะใช้กล้ามเนื้อใช้ อะไรต่างๆนานาที่ในสรีระเราที่จะได้ทำการ เคลื่อนไหวสูบฉีดอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ลดลง
การรักษาสุขภาพองค์รวมของพ่อครูที่ใช้หลักปฏิบัติที่ถูกต้องตามธรรมวินัยในการกินอยู่หลับนอนด้วยวิถีแปดอคืออิทธิบาท อารมณ์ อาหาร อากาศ ออกกำลังกาย เอนกาย เอาพิษออก และสัมมาอาชีพ โดยเฉพาะเรื่องของการออกกำลังกาย พ่อครูในวัย แปดสิบสอง ปี พ่อครูก็ยังมั่นคง มีวินัย มีความเพียรในการออกกำลังกายมาก ท่านจะออกกำลังกายเกือบทุกวัน โดยจะสลับประเภทของการออกกำลังกาย ที่พ่อครูปฏิบัติมากว่า สิบ ปี ซึ่งมีอยู่ สาม ประเภทคือ โยคะ เดินเร็ว และการใช้เครื่องปั่นจักรยาน ซึ่งปัจจุบันก็ได้เปลี่ยนมาใช้การปั่นจักรยานแล้ว
โยคะนี่มันเป็นวิธีการที่จะออกกำลังกายที่ ผู้ศึกษามาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาจนเดี๋ยวนี้นี่ เห็นผลดีมาก นะที่จะที่จะใช้การออกกำลังกายในทำการโยคะ ไม่ว่าจะเป็นชาติอินเดียชาติจีนที่เป็นชาติเก่าแก่ดึกดำบรรพ์ ก็มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้จริงๆ แล้วก็ต้องใช้การออกกำลังกายทางโยคะ โยคะแบบจีนเขาก็เรียกภาษาของเขาโยคะแบบอินเดียเขาก็เรียกภาษาของเขาเพราะว่าอาตมาทำ ลักษณะเหมือนอินเดีย เขาก็โยคะแล้วเขาก็เรียกรวมๆกันโยคะของคนนั้นคนนี้หลายระบบหลายวิธีอะไรก็ว่าไปอาตมาผสมผสาน นะก็มันก็เกิด สรีระต่างๆทุกสัตว์ทุกส่วนกล้ามเนื้อส่วนนั้นส่วนนี้ นะถ้าจะเอาอย่างจีนหรือโยคะอย่างอินเดียก็ตามเขามีลมหายใจมีอะไรอะไรประกอบหมด มีท่าท่าต่างๆต่างๆต่างๆนะ ซึ่งก็มี หลายสิบท่าจะถึงร้อยท่าหรือเปล่าไม่รู้ใช้เวลาก็ประมาณ สี่สิบนาที นะ ใช้เวลาท่าต่างๆในเวลานะก็นับเอา สิบยี่สิบ ก็เลยใช้ชื่อเรียกว่าโยคะ แล้วก็เดินเร็ว ก็เลยใช้วิธีนั้นน่ะเดินด้วยครับไม่ให้มันสลับไป นะมันก็จะได้อะไรอะไรต่างๆแล้วก็ถีบจักรยานแต่ก่อนก็ถีบจักรยาน อยู่กับที่ ตอนหลังๆมาก็มีคนอยากจะให้เอาจักรยานนี่มาถีบ ไปข้างนอกไปได้อากาศได้ถูกแดดได้อะไรอะไรต่างๆนานา อาตมาก็ก็เห็นดีว่าเออมันก็ดีกว่าถีบจากกับที่มันก็ไม่ได้สิ่งเหล่านี้ ถ้าออกไปนอกพื้นที่ไปถีบข้างนอก อย่างน้อยเราก็ถีบรอบๆบริเวณ ในสถานที่ หมู่บ้านของเรา ภูมิทัศน์ของเรา เราก็จะได้เห็นในตรวจตราได้ ประสบอะไรต่ออะไรมันก็มีประโยชน์มีสิ่ง ประกอบอะไรต่ออะไรที่ได้ประโยชน์เพิ่มเติมขึ้นอีกเยอะก็เห็นดีด้วย อาตมาเองอาตมารู้ตัวตั้งแต่แม้แต่พายเรือนี่ก็ใช้ลักษณะการ เลี้ยงตัวการ balance ในศูนย์ โน้มถ่วงของโลกของอะไรพวกนี้ เรือก็ตาม อาตมาว่าเรือมากเลย นะขี่จักรยานนี่ก็ชั้นเดียวกัน ก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็พอได้ ก็ได้ออกกำลังกายขี่จักรยานกัน เขาก็ตามประสาเขาเขาก็อยากให้เซฟดีๆอะไรต่างๆนานา มาตอนแรกๆอาตมามาขี่จักรยานล้อเล็กๆนี่มันล้มเลยนะมันไป เจอทรายเจออะไรที่มันก้อนดินก้อนหินอะไรมันก็พลิกง่ายใช่ไหม ทีนี้ถ้ายางใหญ่ขึ้นเขาก็เห็นนะอย่างนั้นเขาก็เลยว่ากันไป แล้วก็อยากจะให้ดีๆอะไรของเขาตามภาษาคนก็เอา ก็เลยกลายเป็นค่านิยมเป็นอะไรอะไร มา มากมายขึ้นมา ซึ่งอาตมาก็ว่ามันก็มันก็เป็นบ้างแต่ว่า ประโยชน์มันมีจริงก็ ก็เลยก็อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ค่อยทำความเข้าใจกันเป็นการศึกษาไปในตัว ว่าอะไรอะไรคืออะไรเท่านั้นผู้ใดที่จะ ยึดถือมากหน่อย ไม่เอาจะเอาอย่างง่ายๆถูกๆอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเป็น พวกหลง โลกีหลงค่าทั้งโลก <laughs> ทั้งแพงทั้งสวยทั้งมีค่าอะไรอะไร ก็ก็ว่าไปแต่ละคนจะสำนึกขนาดไหนก็เอา ปั่นจักรยานบอกอยู่ที่เจตนาจะเหมาะหรือไม่เหมาะก็อยู่ที่เจตนา ถ้าเราปั่นจักรยาน ที่มีเจตนาและสังวรระวัง มันไม่เหมาะสมมันก็ไม่ไม่ดี นะเพราะงั้นเราก็ รู้จัก สถานที่อันควรกาละอันควรสิ่งแวดล้อมอันควรอะไรพวกนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำโชว์ทำโก้ทำเกินทำอะไรมากมาย เราก็ทำมีเจตนาที่จะทำเพื่อ เพื่อเท่านี้ยังก็อยู่ในขอบเขตอยู่ในแวดวงอยู่ในสัดส่วนที่คิดว่ามันไม่ก็ไม่ได้ ประเจิดประเจ้อเกินไป ดูคน มากเกินไปที่จะพบจะเห็นแล้วก็ หลากหลายความเห็นหลากหลายความคิด ก็ตำหนิติเตียนได้เป็นโลกวัชชะได้อะไรนี่เราก็ระมัดระวัง
การออกกำลังกายของพ่อครูนั้นไม่ใช่ได้ประโยชน์เพียงร่างกายแข็งแรงส่วนเดียว แต่เป็นความเพียร ความกรุณาของพ่อครูในการรักษากายขันธ์นี้เพื่อผู้อื่น เพื่อเปิดเผยธรรมะที่เป็นโลกุตตรธรรม ทำให้คนพ้นทุกข์ พ้นอบาย เป็นหน้าที่ที่พ่อครูต้องรักษากายขันธ์นี้ เป็นองค์รวมของแปดอที่ครบสมบูรณ์แบบ ทั้งรูปและนาม ครบถ้วน ทั้งเลือดเนื้อและจิตวิญญาณ ที่เป็นส่วนประกอบให้พ่อครูมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นต้นแบบในการหลอมรวมลูกหลานพระโพธิสัตว์ ให้เป็นแท่งธรรมธาตุแห่งพุทธะ ที่สามารถประพฤติปฏิบัติตน จนเกิดปัญญา เกิดสาระ เกิดวิมุตติ เป็นอมตะบุคคล ขยัน สร้างสรรค์ เสียสละ เพื่อมวลมนุษยชาติ
ก็เรื่องจิตวิญญาณนั่นแน่อยู่แล้วเลยแม้แต่ว่าว่าขี้เกียจนี่ก็จิตวิญญาณแล้ว อ่าขี้เกียจนี่ก็จิตวิญญาณแล้วมันก็จิตวิญญาณไม่ดีแล้วขี้เกียจ คือเราถ้าทำแล้วนี่ไม่ใช่ว่าเราทำเพื่อที่จะเสพรส เพื่อที่จะให้เกิดได้ลาภยศสรรเสริญอะไรแต่เราทำเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ จากสรีระร่างกายของเราที่จะดีสุขภาพของเราดีอะไรแท้ๆเราก็ ยังไม่เห็นแก่สิ่งเหล่านี้ของเราเอง ขี้เกียจ มันก็เป็นเรื่องของจิตใจแล้วก็ปัญญาที่ทำไมโง่เง่า ไม่ขยันในการที่จะทำให้ สรีระของเราที่ควรจะทำร่างกายของเราเองแท้ๆ คนอื่นจะมาทำให้เราได้ คนอื่นทำให้ก็ไม่เหมือน นะเพราะงั้นมันก็เลยสอถึงทางจิตวิญญาณแท้ๆเลยว่า มันมันได้พัฒนาทางจิต ทางด้าน รู้จักคุณค่า รู้จักประโยชน์แล้วเราก็มีต้องไม่มีอะไรต้าน ก็มีฉันทะมีความควรมีความยินดีพอใจที่จะทำในสิ่งที่ควรอย่างยิ่ง มันเป็นพัฒนาการของทางจิต อย่างแท้จริงด้วย นะ ยิ่งเป็นเรื่องของทั้งกายทางจิตทั้งหมด ก็มันก็ได้ทุกอย่าง